อากวยเอ เอ๊ะ เอ เอ๊ะ ยกขาขึ้นค่ะ ยกขาขึ้นค่ะ เอ๊ ยันไปแล้วก็ยกขาขึ้นค่ะ เอ๊ เอ๊ะ เอ๊ เอ๊ะ เอ้ยเก่งว่ะนั่งชิงช้าเป็นด้วย
พี่ดอมนั่งอันนี้เป็นด้วย
นั่งชิงช้าเองเป็นด้วยค่ะ เก่งชนโลกเลยค่ะ เอ๊ะ
ใกล้ถึงคิวดอมแล้วเหรอครับพี่
อืม อืม
ไม้โยกแม่
เนี่ยไปไหนล่ะคะ
ไม้
ไปไหนล่ะคะ
โยกเยกะเยเลนมา
อืมกดอย่างเดียวเลย นี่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 ไปละเบื่อละ
มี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 
เบื่อละ
พี่ดอมชอบเล่นอันเนี้ย
อืมพี่ดอมชอบเล่นเลยพี่ดอม
แต่ที่โรงเรียนไม่มีมาเล่นที่นี่
พาพี่ดอมมาตัดผมจ้า เห็นของเล่น พี่ดอมอยู่ระหว่างรอ ก็เลยพาลูกมาเล่นของเล่น เพิ่นเฮ็ดไว้ให้จ้า มักเลยเด็กน้อยม่วนหลาย
นะคะมีอันนี้ด้วย
ครับ ยาฟ้า ยาฟ้า อุ๊ย หนูนั่งไหนคะ จะเอาอะไรคะ <laughs> ไม่เหรอ ไม่ดีเลยเหรอคะ อันนี้มันไม่โอเคเหรอคะ <laughs> มันหัวทิ่มตุ้มตั้มเหรอคะ มันไม่โอเคเลยเหรอคะลูก ฮะ เอาอีกไหมคะ นั่งอีกไหมคะ นั่งอีกไหมคะ เค <laughs> อุ้มน้องขึ้นด้วย จับน้องด้วยนะเดี๋ยวน้องตก
ไปไป เออ
นั่นหัวลงแล้วค่ะเนี่ย จับดีๆค่ะ จับดีๆค่ะ